เอาเบิ้งพี่น้องบัดเนี่ยโอ้โห แซ่บๆเหมือนกันพ่อน้องออมสมองสุบอล ต่างประเทศในประเทศพี่น้องมา อืม ปลาหมึก สามสหาย ใส่ข้าวปุ้นพร้อม เอาละบาด ไป สามสหายเนี่ยทั้งสุกทั้งหมูสุกน้ำ มาทำลายแตกแล้วพี่น้องบ่ไหลหาดอกน้ำ อืม โอ้สุดยอด สวัสดีครับคือเก่าครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหาทำกินออมอิงพาแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ มาพี่น้องมาบรรยากาศลมวอยๆจักที่หนาวจักที่ร้อน มื้อนี้พ่อน้องออมสิพาพี่น้องมาตำหมึก กุ้งสด กับกุ้ง เอาตำสามสหายว่าง่ายสามสหายพี่น้องนี่ นี่พ่อน้องออมเตรียมไว้แล้ว ตำแซ่บๆมันใส่ขนมเส้นจักหน่อยไปพี่น้องมาเป็นขันเสียเวลาบ่เว้าหลายจะห่างสำหรับพ่อน้องออม ใส่พริก เบิดเลยพี่น้องเอาแบบ เอา ใส่แป้งนัวไปหน่อย เพื่อมันแหลกเร็วขึ้นพี่น้อง ใส่ปั๊บมันแหลกปุ๊บเลยน่ะ เอาพี่น้องมาเลยหลังจากนั้นก็ใส่เกลือเคี่ยวลงไป สองหน่วยพอ รสเลือดรสจัด สูตรพ่อน้องออมนี่ เมืองน้ำเมืองน้ำน่ะบีบลงไป ใส่ถุงมือหรอกพี่น้อง เอา อืมมะกอก มะกอกเลยพี่น้องเนี่ยใส่ลงไป เอา แซ่บเหมือนกัน ต่างประเทศในประเทศก็ได้ สมองสมบอลนั่นแหละ อืมเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำ ปี๊ดบีบลงไปเอาละบาทเนี่ย นี่ กุ้งเด้อพี่น้องเด้อกุ้งพอนออม กุ้งพร้อมมือพร้อม ใส่ลงไป น้ำตาลปิ๊บ ละลงไป ขาดบ่ได้ น้ำปลาร้าทีเด็ดจวกจวก ให้กรอกลงไปหน่อยทวดลงไปหน่อยนี่ ตามด้วย หอม สาลงไป ขนมเส้นหน่อยนึงตึ๊บ เอาบาดนี่ นัวใส่กันตัว แซ่บกันเด้อพี่น้องเด้อสมองสมบัติ ต่างประเทศในประเทศก็ได้ โอ้เบิ่งพี่น้องบัดนี้โอ้พุ่นน่ะ แซ่บๆเหมือนกันพ่อน้องออมเด้อสมองสุบอนก็ได้ มาพี่น้องมา อืม หักแล้วพุ่น อี ตำ ใส่ข้าวปุ้นพร้อม เอาละบาด มาพี่น้องมาบาดนี้เรียบร้อยครับผม เบิ้ง อืม หนวดหมึก สุดยอด มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆกันพ่อน้องออมทางประเทศในประเทศก็ได้ ตำซั่วกุ้ง สามสหายเนี่ยทั้งสุกทั้งบ่สุกน้ำ มาทำลายแตกแล้วพี่น้องบ่หลายอย่าหาดอกน้ำ อืม อืม แล้วแบบนี้แซ่บพี่น้อง แซ่บ โอ้สุดยอด โอ้เผ็ดขนาดนั้น มันเผ็ดๆมันยังซวง อืม อืม กุ้งยังกุ้ง อืม อืม ครับ อืม สุดยอด ใส่บักกอกพร้อมสมปุยลุย น้ำ ครับ อืม กุ้ง หวาน อืมข้าวปุ้น ปุ้นกันน้อยดี อืม สุดยอด อืม เออปลาหมึกนะ หมึกกระดอง น้ำ ปูมไทยรสเนี่ย ตัวนึงไง อืม อืม จับ นี่แบบสุก ใส่เปียกหนาวพร้อมนะ ครับ น้ำ เปรี้ยวน้ำครับ อืม สุดยอด ที่เลยพี่น้อง ตำกุ้งสด สามสหาย เอาแบบเผ็ด สะใจไปดิ ขี้มูกง่ายไปดิ เอาพี่น้องเดี๋ยวพ่อน้องออมกินน้ำก่อน สุดยอดพี่น้องชื่นมากกอก แซ่บ อู้เผ็ด ขี้มูกย่อยเลยพี่น้องเลย เอาพี่น้อง อันนี้พ่อน้องออม ตำให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็ตากินไปน้ำ คืออยากเผ็ดๆพี่น้องช่วง ฝากไว้ไม่เด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กับผมเพิ่นมาก็กดไลค์ถือใจกดแชร์พ่อน้องออมเนี่ยขอบคุณขอบคุณพี่น้องติดตามชมพ่อน้องออมมาครับ มีหน้าเจอไหมครับผม